สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้วิธีการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ผมจะพูดถึงวิธีการใช้ตัว pip นะครับ หรือว่า pip เนี่ยเพื่อติดตั้งตัวแพ็กเกจต่างๆ เพื่อขยายความสามารถของภาษา Python ที่มีอยู่นะครับ โดยผมจะยกตัวอย่างวิธีการติดตั้งตัวแพ็กเกจที่ชื่อว่า bahttext นะครับ ที่ใช้สำหรับแปลงตัวเลขนะครับ ให้เป็นตัวข้อความที่เป็นตัวอักษรอลองมาดูตัวอย่างนะครับ ก็คือวิธีการทำได้ สอง วิธีใหญ่ๆนะครับ อย่างแรกก็คือผ่านทาง Command Line นะครับ ก็เข้ามาเลยนะครับ ก็เลือกไปที่ Command Prompt นะครับ อันนี้ผมใช้ Windows สิบ นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันอื่นก็อาจจะมีเมนูต่างกันนิดหน่อยนะครับ หลักๆนะครับ ตัวโปรแกรมที่ใช้ก็คือชื่อว่า pip นะครับ ซึ่งตัวนี้จะถูกติดตั้งมาพร้อมกับตัว Python สามจุดห้า นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ถ้าเครื่องเรานะครับพิมพ์ pip เข้าไปเฉยๆ แล้วก็กด enter แล้วก็ขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ แสดงว่าเครื่องเราได้ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ก็ในนี้ก็จะมีวิธีการใช้งานแบบคร่าวๆนะครับ อย่างเช่นเริ่มต้นมานะครับ ก่อนจะติดตั้งผมลอง pip แล้วก็ใช้ตัว command ตัว list นะครับ มาดูว่าในนี้นะครับผมมีอยู่แพ็กเกจอยู่ สอง ตัวอยู่แล้วนะครับ วิธีการติดตั้งก็ไม่ยากนะครับออย่างแรกนะครับ เราต้องไปหาก่อนว่าแพ็กเกจที่เราต้องการเนี่ยคืออะไร เดี๋ยวผมเข้าตัวเว็บเบราว์เซอร์นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ python dot org เนี่ย แล้วในนี้นะครับให้มาหาตัวนี้นะครับ Python Package Index นะครับ py แล้วก็ pi เนี่ย คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะฮะ ณ ตอนนี้นะครับมีทั้งหมด แปดหมื่น กว่าแพ็กเกจนะครับ ที่อนุญาตให้เราสามารถดาวน์โหลดไปใช้ได้ อย่างเช่นตัวที่ดังๆ อาจจะเป็นตัว NumPy อะไรพวกนี้นะครับ แต่ตัวที่ผมต้องการใช้วันนี้นะครับ คือผมต้องการใช้ตัวฟังก์ชันแปลงเป็นเงินบาทเนี่ย พิมพ์คำว่าบาทเข้าไปลอง search ดูนะครับผมจะเจอตัวหนึ่งนะครับ baht text อันเนี้ยตั้งชื่อเหมือนฟังก์ชันที่อยู่ใน Excel เลยนะครับ คนที่ใช้ Excel มาก่อนจะเข้าใจเลย baht text ก็คือส่งค่าตัวเลขเข้าไปแล้วมันแปลงออกมาเป็นตัวคำพูดนะฮะพอเราเห็นตัวนี้นะครับ เราสามารถเข้าไปตรงดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ตัว GitHub ตรงนี้นะครับ ดูรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ที่มากขึ้นของตัว baht text ในนี้นะมันก็จะบอกว่า baht text นะครับ วิธีการ install ก็ใช้คำสั่งนี้นะครับ pip install แล้วก็ baht text และนี่มีวิธีการใช้งานแบบคร่าวๆนะครับ ว่าเอา from bahttext import อะไรพวกนี้เราใส่ number เข้าไปแล้วก็ print ตัว baht text ออกมาอ่าคราวนี้เราได้แบบนี้มาแล้วเราก็บอกว่านี่เลยนะครับ pip install แล้วก็ baht text นะครับ พิมพ์เข้าไปแบบนี้เลยกด enter นะฮะ เครื่องจะเป็นการดาวน์โหลดนะครับอ่าคราวนี้ ตัว Popular ยอดนิยมเลยนะครับ เครื่องบอกว่าเนี่ยไม่สามารถที่จะ create ตรงนี้นะครับ ได้ access is denied ตัวนี้นะครับ ผมไม่ได้มีสิทธิ์ตัว admin นะครับ ตอนที่รันตัว command line เนี่ย command prompt ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการทำที่ถูกต้องนะครับ ก็คือปิดตัวนี้ไป แล้วก็มาตรงนี้นะครับ คลิกขวาหนึ่งครั้งตรงที่ไอคอนโลโก้ ของ Windows นะครับ แล้วก็เรียก command prompt แล้วก็วงเล็บ admin นะครับ อันนี้จะเป็นการรันในบท admin นะครับ ก็กด yes ตรงนี้ไปอ่าแล้วคราวนี้ผมพิมพ์ใหม่นะครับ install แล้วก็ตามด้วย bahttext นะครับ ชื่อ package กด enter อันนี้เครื่องก็ไปดาวน์โหลดอ่าคราวนี้นะครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับเอาละครับ ถัดมาเดี๋ยวผมจะไปทดสอบด้วยตัว PyCharm ให้ดูนะครับ ผมก็ปิดพวกนี้ไปอ่ามาสตาร์ตตัว PyCharm ของผม แล้วก็ผมสร้าง new project ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ เขียนว่า demo ละกันแบบนี้ อพอได้แล้วมาคลิกที่ project นะครับ เดี๋ยวเราจะ test ตัว bahttext package ตัวนี้นะครับ new แล้วก็มาที่ Python file ตั้งชื่อไฟล์เข้าไปนะครับ ผมก็พิมพ์นี่เลยนะครับ from bahttext import bahttext อ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็บอกว่า print ตัว bahttext ของ สามร้อยสี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ แบบนี้ แล้วคลิกขวาหนึ่งครั้งสั่งรันตรงนี้ เห็นไหมครับ เครื่องก็จะแสดง สามร้อยสี่สิบห้า บาท ห้าสิบ สตางค์ออกมา นี่คือวิธีการใช้งานนะครับคราวนี้กลับมาที่พร้อมของเราใหม่นะครับ อันนี้คือวิธีการติดตั้งนะครับ ถ้าหากเราต้องการถอนการติดตั้งหรือว่า uninstall นะครับ เราก็พิมพ์นี่นะครับ แบบนี้แทนที่จะ install ก็เป็น uninstall นะครับ bahttext เข้าไปนะฮะ กด enter เครื่องจะบอกว่าเนี่ยเราต้องการถอนการติดตั้งนะครับ เราก็จะเห็นว่าเนี่ยมันจะถอนการติดตั้งจาก ตัวโฟลเดอร์ไหนนะครับก็กด yes ไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับอ่าแล้วนิดนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าตอนที่ผมรันนะครับ ตัว pip เนี่ยออกเวอร์ชันใหม่เป็น แปดจุดหนึ่งจุดสอง นะครับ เครื่องก็จะบอกว่าวิธีการ ที่จะติดตั้งตัว แปดจุดหนึ่งจุดสอง ทำแบบนี้ ถ้าเราอยากจะติดตั้งเราก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ ว่า python ขีด m นะครับ แล้วก็พิมพ์แบบนี้จะ copy ก็ได้นะครับ จริงๆแล้ว แบบนี้ใส่เข้าไปนะครับ เครื่องก็เป็นทำการดาวน์โหลดแล้วเดี๋ยวก็จะอัปเกรดเป็นเวอร์ชัน แปดจุดหนึ่งจุดสอง นะฮะ นี่อาจจะใช้เวลาแป๊บหนึ่งอ่าตอนนี้เสร็จละนะครับ คราวนี้ผมจะสาธิตวิธีการติดตั้งผ่านตัว PyCharm ให้ดูนะครับ วิธีการนะครับอย่างแรกนะครับ เราจะต้อง start PyCharm ด้วยตัว admin นะครับ สิทธิ์ของ admin ผมปิดตัวนี้ไปนะครับ ตัว PyCharm ตรงนี้นะครับ ก็มาคลิกขวาหนึ่งครั้งที่ไอคอนนะครับ แล้วก็คลิก Run as administrator นะครับ กด yes ไป แล้วก็เปิดตัว Demo Project เมื่อกี้เนี่ยนะครับ สังเกตนะครับ ตอนนี้ bahttext ตรงนี้เนี่ยแพ็กเกจตัวนี้ไม่มีแล้ว มันก็เลยขีดสีแดงๆ เพราะผมเพิ่ง uninstall ไปนะครับ คราวนี้ผมจะ install กลับเข้าไปใหม่ด้วยตัว PyCharm มาที่ไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วเลือกที่ settings ตรงนี้นะฮะ และใน setting นะครับ มาหาตัว project นะครับ project แล้วก็ตามด้วยชื่อของเราเนี่ย project demo เนี่ย คลิกเข้าไปนะครับ ข้างในจะมี สอง อัน เราเลือกตัวนี้นะครับ project interpreter เนี่ย ตรงนี้จะแสดงตัวแพ็กเกจต่างๆที่มีอยู่เห็นไหมครับ ตัว pip เนี่ยของเราตอนนี้กลายเป็นเวอร์ชัน แปดจุดหนึ่งจุดสอง ละล่าสุดไปละ ส่วน Setup Tool เนี่ยจะอัปเกรดก็ได้นะครับ แต่นี้ผมยังไม่อัปเกรดแล้วกัน วิธีการนะครับ ถ้าเราจะติดตั้งตัว Python Package เนี่ยผ่าน PyCharm ง่ายเลยนะครับ ก็มาคลิกที่เครื่องหมายบวกตรงเนี้ย คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเราก็พิมพ์ไปเลยแพ็กเกจที่เราต้องการเนี่ยขึ้นต้นด้วยบาท bahttext ตัวเนี้ยคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ มันจะแสดง information ต่างๆออกมา แล้วก็คลิก install package เลยนะครับ ถ้าขึ้นบาร์เขียวๆอย่างนี้ เขียนว่า installed successfully แสดงว่าเรียบร้อย เราก็ปิดตัวนี้ไปได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ เราจะมีตัว bahttext อยู่ตรงนี้ละเวอร์ชันนี้นะครับ มีคนที่ใจดีเขียนนะครับ คนไทยเราเองนะครับ เขียนแจกกันก็กดโอเคไปนะฮะ ตอนนี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ bahttext ตรงนี้ก็กลับมาเป็นแบบนี้ละ หาเจอละ คลิกขวา run เห็นไหมครับ ก็ได้ค่าออกมา หรือจะลองเปลี่ยนตัวเลขดูก็ได้นะครับ เปลี่ยนใส่ตัวเลขเข้าไปนะครับ อันนี้ support หลักล้านก็ support นะครับ ตอนที่ผมทดลอง run ดูเนี่ย สั่ง run ดูนะครับ เห็นไหมครับสองล้านสามแสนกว่าๆเนี่ย ก็แสดงออกมานะฮะคราวนี้ใน PyCharm นะครับ กลับมาดูอีกรอบหนึ่ง ถ้าเราต้องการถอนการติดตั้งตัวแพ็กเกจนะครับ ก็กลับมาที่ไฟล์แล้วก็ Setting ใหม่นะครับ กลับมาที่ตรงเนี้ย Project Interpreter นะครับ จะ search ตรงนี้ก็ได้นะครับอพอกลับเข้ามาได้นะครับ ก็มาที่แพ็กเกจที่เราต้องการถอนการติดตั้งอย่างเช่น bahttext ตัวนี้นะครับ มาคลิกทีหนึ่งแล้วก็คลิกที่เครื่องหมายลบตรงนี้หนึ่งครั้งนะฮะมันก็จะ uninstall ไปละ ตรงนี้ก็จะแสดงว่า successfully uninstalled นะครับ โอเคไปนะฮะ นะครับตอนนี้ uninstall แล้วเดี๋ยวตัวนี้ของเราก็จะรันไม่ได้ละนะครับ เห็นไหมครับคราวนี้มันจะรันไม่ได้ละขึ้นเป็น error มาเพราะว่าเครื่องจะไม่มีตัว package bahttext แล้วนะครับ เอาละครับสำหรับตัวอย่างวิธีการติดตั้งตัว Python Package โดยใช้ตัว pip แล้วก็ตัว pip ที่อยู่ภายใต้ตัว PyCharm ในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ